เราโชคดีมากครับ การมาเขาใหญ่ครั้งนี้ เห็นโขลงช้าง ตอนนี้ออกมาเรื่อยๆแล้ว มานะ เจ้า <laughs> โอ้ตัวเริ่มเลย เนี่ย โอ้ คุณแม่ ที่นอนเสร็จแล้วเหรอ
แล้ววันนี้ลองนอนแบบ
กลางคืนจะไปกวนไหมลูก สวัสดีครับ พบกับพวกเรารายการป๊าม๊าพาลุยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ครับเราอยู่กันที่จุดกางเต็นท์ลำตะคองนะครับ นี่ที่กางเต็นท์เรา
อากาศดีมาก
หลังน้ำตกเลย เดี๋ยวถ่ายเต็นท์ให้ดูนะ
เป็นเต็นท์เรานะ ทุกคนถ้าเข้ามาที่นี่เนาะค่ากางเต็นท์น่ะจะคนละ30 บาทเองอะ ต่อคนนะ ถูกมาก
ต่อคนต่อคืน
ๆอืม
30 บาทเอง นี่แล้วบรรยากาศในเต็นท์เรา ปึ๊บ อันนี้ข้างหน้าเต็นท์เรา ไปแม่ เราจะไปตรงศูนย์ติดต่อเจ้าหน้าที่อีก
ใช่ เราเพราะว่าเราสนใจจะไปส่องสัตว์ตอนกลางคืน
ใช่ มีกิจกรรมนะครับส่องสัตว์ ก็จะเป็นแบบเหมาคันนะ 600 บาท หรือจะแชร์กับเพื่อนๆก็ได้ คนละ 100 บาท ก็ตกคนละ100นะ 6 คน ไปกัน
นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ มีห้องอาบน้ำ มีที่ล้างภาชนะ มีที่ทิ้งขยะ
โน่นตรงนู้นที่ทิ้งขยะ
โอ้มีครบทุกอย่างเลยอะ
ต้องทิ้งให้เรียบร้อย แล้วก็ผูกให้เรียบร้อย ไป
ต่างหาก
ห้องอันนี้ห้องอาบน้ำนะครับนี่เป็นไงอากาศ
อากาศ25อ๋อเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าเมื่อคืน19แต่ตอนนี้25อยู่เรามาดูคืนนี้ว่าคืนนี้จะเท่าไหร่
กี่องศา
อืม
เฮ้ย ไปเราไปโทรจองก่อนต้องใช้การโทรจองแล้วเขาจะมารับตรงจุดที่พักเราเนาะ
ใช่
ไป เป็นไงแม่
ตอนนี้จองรถได้เรียบร้อยนะคะมันจะมีรอบทุ่มหนึ่งกับรอบ2 ทุ่มเนาะเราเช่าแบบเหมาคันก็คือ600
ใช่
บาทเราจองรอบ2 ทุ่มเลย
เพราะว่าแอบถามพี่ๆเจ้าหน้าที่ว่ารอบไหนสัตว์เยอะพี่ๆบอกรอบ2 ทุ่ม เดี๋ยวเราคอยลุ้นกันนะว่าจะเจอน้องๆคนไหนบ้าง ไปงั้นตอนนี้เราไปหาอะไรกินก่อนเพราะว่าที่นี่สะดวกมากนะ มีศูนย์สวัสดิการก็คือขายทั้งอาหารน้ำขนมกาแฟมีทุกอย่าง
อืม
เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีอะไรบ้าง
หรืออย่างนี้พ่อถ้าใครที่ชอบแบบ ทำแบบอะไรทำกับข้าวทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีโซนนะที่นี่จะแยกโซนใครไม่ชอบทำกับข้าวเลยชอบความสงบเงียบก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งให้กางเต็นท์แต่ถ้าใครชอบทำกับข้าวไปด้วยก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งให้ทำอาหาร
ใช่โซนทำอาหารได้
อืม
และที่นี่ดีมากนะ ห้ามสูบบุหรี่ด้วยที่ลานกลางเต็นท์เพื่อไม่ให้รบกวนคนอื่น
ใช่ถ้าถามว่าอุ้ยฉันมีคนสูบทำยังไงมันจะมีจุดที่ห่างออกไปให้จุดที่สูบบุหรี่ด้วยพ่อเมื่อกี้
ใช่เขาเตรียมให้ไว้ที่เดียว ทั้งอุทยานไปเราไปดูดีกว่ามีอะไรกินบ้างถึงไหนแล้ว
นี่มากินข้าว กินข้าวก่อนแล้วต้องทำอะไรมันเรียบร้อย
ร้านสวัสดิการลำตะคอง โอ้ มีจิ้มจุ่มด้วยไหม
หมูกระทะเลยไหมล่ะ
ลูกชิ้นทอด
<laughs> ก็จะมีน้ำขายด้วยนะ ค่ะ
เมื่อกี้ที่กินข้าวเรามีกรุ๊ปเข้า
ก็เลยต้องรออีกชั่วโมงครึ่ง
ใช่งั้นเดี๋ยวเราจะ
เลยจะพาทุกคนไปเที่ยวก่อน
ใช่เราจะไปที่อ่างเก็บน้ำกัน ไป แม่จ๋าตอนนี้เราถึงไหนนะ
ถึงไหนพ่อ
อ่างเก็บน้ำสายสอน
เออนั่นแหละ บรรยากาศดีมากเลยดูดิ
ใช่พระอาทิตย์ตก
เป็นเหมือนทะเลสาบเลยนะพ่อเนาะ
ใช่
โอ้ยตรงนี้ก็น่านั่งเห็นไหม
ใช่ เป็นรูปหัวใจ
โอ้พ่อเข้ามาดูดิ ดูดิ ทุกคน สวยมากเลย
เดี๋ยวถ่ายรูปให้
เรามาถึงจุดที่ต้องถ่ายรูปให้ได้เลยจะมีต้นไม้ต้นหนึ่ง
ใช่
เห็นไหม
นี่อยู่ตรงนี้
อ่า
เมื่อกี้เราได้ถ่ายรูปไปเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเอาให้ดู
ใช่เดี๋ยวให้คนอื่นถ่ายต่อไปเราไปลุยกันต่อ ไปแม่ เราจะไปกันต่อที่โป่งทุ่งกวาง
ไปดูอะไรพ่อ
โป่งมันเป็นดินโป่งที่สำหรับกวางเข้ามากินนะถ้าจำไม่ผิดนะ
อืมอืม
ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่ ไป ตอนนี้เราอยู่ไหนนะแม่
ทุ่งโป่งกวางใช่ไหมพ่อ
ใช่ นี่ข้างหลัง
คือจะมีนักท่องเที่ยวก็มาพยายามเฝ้าดูอะเนาะ ว่าจะมีช้างออกมาไหมเพราะว่ามันเคยมีช้างออกมาโขลงหนึ่งเลยประมาณ30ตัว
แล้วก็กวางด้วยใช่ไหม
ใช่ก็จะมีโป่งตรงนี้มันก็จะคือเป็นพื้นที่ธรรมชาติซึ่งมันจะเป็นพวกสะสมแร่ธาตุที่มีประโยชน์กับพวกสัตว์กินพืช สัตว์ก็เลยออกมากินส่วนใหญ่อย่างเงี้ย
โอเคเลยอะไม่รู้เราจะโชคดีไหมเราจะรอสักครึ่งชั่วโมงเนาะ
อยากเห็นช้างเหมือนเขาบ้าง
โอ้ยพ่อก็อยากโชคดีเห็นเมื่อกี้เราเห็นกวางแล้วเดี๋ยวพ่อไปถ่ายกวางก่อน ตอนนี้เราเห็นน้องกวาง มีงาด้วยโตแล้วมั้ง สองเชือกสองเชือกด้านนู้นมาแล้ว สามเชือกแล้วสามแล้ว เราโชคดีมากครับ การมาเขาใหญ่ครั้งนี้ เห็นโขลงช้าง ตอนนี้ออกมาเรื่อยๆแล้ว เยอะมาก 1 2 3 4 5 6 7 8 เชือก มีลูกช้างด้วยแม่ลูกช้างตัวนิดเดียวอ่ะ ดูที่เชือกใหญ่เห็นไหม โอ้ ช้างน้อยน่ารักมากเลยช้างน้อย เขาไปทางดินโป่งแม่หลุมโป่งสีแดงๆข้างหน้า หลุมข้างหน้าที่เขากำลังจะไป วันนี้เรากลับที่พักแล้วก็ไปอาบน้ำกินข้าวเดี๋ยวเตรียมไปส่องสัตว์ตอนกลางคืนกันดีกว่า ไป นี่นะครับ อาหารสวัสดิการของเรา
กะเพราที่จริงใจต้องกะเพราไข่ดาวแบบนี้
ใช่นี่กะเพราฉ่ำๆกินก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวไปอยู่ที่เต็นท์กัน มานะ
นั่นเดินผ่าน
เจ้า <laughs> โอ้ตัวเริ่มเลย เนี่ย โอ้ จะกลับไปที่เต็นท์เรา แค่ 6:30 23 องศาแล้ว บรรยากาศเต็นท์เราตอนกลางคืน
ระวังมันปักนะนี่ใส่แม่แล้วพ่อคนนี้ใส่แม่
ใช่ เขาจะไปทางไหนแค่หนึ่งตรงนู้นมีอีกหนึ่ง
ใช่ไหมมันมีองครักษ์แน่แม่จะมาอาบน้ำ
นี่เขาเดินบนทาง
แม่จะมาอาบน้ำไม่มีองครักษ์ น้องไปไหนน้องจะไปอาบน้ำเหรอ
นี่ห้องน้ำหญิงอยู่ข้างนี้นี่
ห้องน้ำหญิงอยู่นี่ น้องแล้วน้องจะมาห้องน้ำหญิง
ไปแล้ว แวะไปที่ล้างจานแล้ว
ไปหาของกินมาดิ
ไปงั้นพ่อรอกวางนะฮะมาเดินเล่นแถวเต็นท์ น้องตัวใหญ่มาก
ตอนนี้ก็จะ2 ทุ่มแล้วนะคะพี่เขาก็โทรมาแล้วว่ามาถึงแล้วแล้วเราจะไปส่องสัตว์กัน
ใช่ ไป โอ้ยรถเรามาแล้ว ตอนนี้อากาศเท่าไหร่แม่
22.5 องศาก็22 องศาแหละ
ที่ไปกันส่องสัตว์ดีกว่า แม่รถเรามาแล้ว
ไปทุกคน ลุยกัน
ฟ้าติดไมค์ไว้ข้างนี้
ไป
ไปสองคน
วันนี้เราเหมา ไปเลยสวัสดีคัะ
สวัสดีคร บ่ไปพี่ๆจะพาไปเที่ยว
ใช่ค่ะ
<laughs> เอาเสื้อหนาวเผื่อไว้ก่อนเผื่อหนาว
จริงเหรอคะมาครั้งแรกค่ะ
ขออนุญาตแนะนำตัวครับ ชื่อน้อง
เราเตรียมพร้อม Let's go นี่น้องเตรียมไฟแล้ว
ไปทุกคนไป
ลุยเดี๋ยวจะถ่ายสัตว์ให้ดูว่าเราจะเจอ
เราเจออะไรบ้าง
เราจะเจออะไรบ้าง
แต่เราต้องเงียบๆใช่ไหมเราต้องเงียบๆ
เฮฮากันได้
อ๋อแต่เสียงไม่ดังมากใช่ไหม
อ๋อโอเค ทุกคนจะมืดหน่อยนะ
ไปแล้วผ่านไฟ
ใช่ ก็จะมีน้องเขาคอย ฉายไฟให้ด้วยนะ
เห็นไหมเม่น
ไม่เห็นแล้ว
อ๋อเม่น
อันนี้อันเนี้ย
ไปเดินใกล้ๆเต็นท์พี่ด้วย
ใช่อันเนี้ยเม่นพวกเนี้ยจะมาเป็นคู่
อ่า อุ้ยพ่อกวาง
กวาง
พ่อต้องจับนะระวังสะดุด อืม
น้องกวาง
เม่น พวกเนี้ยจะมาเป็นคู่พวกกวางก็จะมาอยู่เป็นครอบครัว
อ๋
อ๋อ
ใช่
อ
ถามว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวเมีย
เออ
ใช่ครับเป็นตัวเมียทำไมถึงรู้กันนะครับเพราะมันไม่มีเขา
เออ ไม่มีเขา
ใช่ครับ
แต่พี่ถามหน่อยไอ้ที่มันเป็นตรงคอมันอ่ะเป็นแบบแดงๆเหมือนแผลอ่ะ พี่เห็นตั้งแต่อยู่ในนั้นแล้วมันคืออะไรอ่ะ
ครับ เป็นเหมือนยังไงครับ
เหมือน
เหมือนฮอร์โมนไว้สำหรับดึงดูดตัวผู้เหมือนบอกว่าฉันพร้อมผสมพันธุ์
มันมีเหมือนแมงดำๆไปตอม
นู่นมันจะเริ่มเป็นเขาอ่อนเหมือนกันแต่เริ่มแข็ง
อ๋อ กวางคู่เลยน้องมาแล้ว
อืม
โอ
เขาอยู่ด้วยกันสองค้น
จิ้งจอกเหรอ
สีน้ำตาลนี่ไงพ่อนี่ไงนี่ไงพ่อเห็นไหมพ่อเห็นน้องไหม พ่อเห็นน้องไหม เห็นน้องไหมเห็นน้องไหม
เห็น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  ขอซูมหน่อยขอซูมหน่อย นี่ไงเห็นเห็นเห็น
ขอซูมหน่อยน้องไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เนี่ยเจอสัตว์เหรอเจอรถส่องสัตว์
เจอเพื่อนเจอเพื่อน
เจอเพื่อนเจอเพื่อน
อันนี้ก็น่าจะรอบสองเหมือนกันแต่
นะจิ้งจอก
ไม่ <laughs> ใช่
ใช่เราเจอจิ้งจอกแม่สองตัว
<laughs> นึกว่าปอม วิ่งดุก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 น่ารักมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราไปต่อ
แต่เขาจะอยู่ไกลเราหน่อยนะเมื่อกี้
ใช่ก็ซูมมาภาพจะแตกๆหน่อยแต่ก็โอเคอยู่
อืมอ่า
ไปลุ้นต่อเราจะเจออะไรอีก
ไม่น่ากำลังจะบอกว่า ตูดใหญ่เชียว ท้องหรืออ้วน
ท้องครับถ้าอ้วนจะเป็นแบบนี้
<laughs>
ท้อง
อ๋อ ก็ไม่นอนเหรอลูก
อย่าเรียกว่าอ้วนดิครับเขาเรียกว่าจ้ำม่ำ
ใช่ไหม
จิ้งจอกแม่กระโดดดุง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 อยู่
อุ้ยวิ่งด้วยไว อืม
น้องกระโดดดุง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 อยู่จิ้งจอกแม่ หันมามองด้วย
อุ้ยมองเลยลูก ไปไหนน้อง
กำลังล่าอยู่
กินหนูครับ
อ๋อหากินอยู่เจอไหมเจอกบไหม
มองมองมอง
ไม่เจอครับ
แล้วได้กินหรือยัง
กำลังกินอยู่
เออไปแล้วไปแล้ว
เจออึ่งไข่ไหม
ไม่เจอครับ
ไปแล้ว
เพราะเขาต้องกินแต่เนื้อสัตว์เนี่ยเหรอ
ครับกินเนื้อ
นี่ไงที่พี่ถามอ่ะเห็นป้าที่คอมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ มันเป็นธรรมชาติของมันครับ
อ๋ออันนี้ก็คือตัวเมียใช่ไหมถ้าเป็นอย่างเงี้ย
ตัวเมียตัวเมียก็เป็นตัวผู้ก็เป็น
อ้าวเหรอ
ใช่ครับ
ข้างบน
เออ
เห็นไหม
เออเยอะเลย
หลายตัวเลย นี่
นี่
โอ
น้องตัวผู้นี่
้
หลายหลายตัวอยู่ตรงนี้อยู่ลึกเหมือนกันเนาะ
ไอตัวนี้น่าจะโดนไอตัวนี้น่าจะโดนเขมือบมาตัวนี้ สังเกตไหมครับขนมันจะแบบ
อื
กระจุกกระจุกหายไป
ม
ขนตัวอื่นจะเรียบไอ้ขนตัวนั้นมันจะหาย
แสดงว่าไอ้เป็นสาวกันเป็นหนุ่มกันเยอะมากเลยนะ
เป็นไงบ้างแม่ส่องสัตว์
ก็ เจอกวางซะส่วนใหญ่นะพ่อเนาะ
กวางจิ้งจอก
เออ แล้ววันนี้เราจะไม่มีโอกาสได้เจอช้างแต่ว่าใครที่มีโอกาสมาแล้วเจอช้างยังไงอ่ะเม้นมาเล่าให้ฟังหน่อยนะ
ใช่แต่แค่นี้ก็คุ้มนะเพราะว่าอากาศเย็นมากแล้วก็ได้เจอน้องๆสัตว์ตามธรรมชาติเนาะ
เออ อืม แล้วแล้วด้วยความที่แบบว่า <laughs> ไม่ใช่อะไรนะพ่อกวาง
ใช่น้องกวางอยู่ข้างหน้าเต็นท์
กวางอยู่ข้างหน้า กวางอยู่ข้างหน้าเต็นท์แล้วด้วยความที่เขาเป็นคืออุทยาน แล้วก็สัตว์ป่าเนี่ยเขาอยู่ธรรมชาติเราก็จะเดาไม่ได้ว่าตัวไหนจะออกมาตอนไหนอะไรยังไงเลย
ใช่
อืม
ไว้มีโอกาสถ้าใครมาก็อย่าลืมนะแวะส่องสัตว์ตอนกลางคืนกันใครโชคดีแค่ไหนยังไงก็บอกกันได้นะ โอเคงั้นเดี๋ยว
อืม
วันนี้พักไว้แค่นี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ ป๊าป๊าจะพาไปเที่ยวน้ำตกกัน
อืมดูกวางหน้าเต็นท์นอนดูกวางหน้าเต็นท์ดีกว่างั้น
เออ เดี๋ยวให้ดู
<laughs> จิตหลุดจิตหลุดว่ามองแต่กวางเนี่ย
เออเดี๋ยวให้ดู
อืม <laughs> อยู่หน้าเต็นท์เราเลยนะทุกคน
เออ น้องแบบอยู่หน้าเต็นท์แบบ กินสบายใจเลย
อืม